ตอนนี้นะครับยอดไลค์นะมีอยู่ที่ 73 ไลค์นะครับผมจะลองกด refresh หน้าจอนะครับดูว่ายอดไลค์เพิ่มขึ้นมาแล้วหรือยังนะครับ ตอนนี้ครับยอดไลค์ของเราเนี่ยก็ได้ขึ้นมาเป็นที่เรียบร้อยกันแล้วนะครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับวันนี้นะครับผมจะมาสอนเพิ่มยอดไลค์ใน Facebook นะครับ สำหรับคุณผู้ชมท่านใดนะครับที่โพสต์ไปแล้วนะครับแล้วมียอดไลค์น้อยนะครับและอยากจะเพิ่มยอดไลค์นะครับก็สามารถมาทำตามผมได้เลยนะครับ ขั้นตอนแรกนะครับผมก็จะเข้ามาที่เว็บไซต์นี้นะครับ คุณผู้ชมก็สามารถคลิกลิงก์ใต้คลิปนี้นะครับเพื่อเข้ามาที่เว็บไซต์กันก่อนได้เลยนะครับ แล้วก็กดเข้าสู่เว็บไซต์ตรงนี้นะครับ เราก็จะเข้ามาที่หน้าเว็บไซต์ kmmkth.com กันแล้วนะครับ พอเข้ามาแล้วนะครับหากว่าคุณผู้ชมท่านใดนะที่ยังไม่เคยสมัครสมาชิกนะครับก็ให้คลิกมาที่สมัครสมาชิกกันก่อนเลยนะครับ เขาจะมีเราใส่ชื่อผู้ใช้งานครับอีเมลชื่อจริงนามสกุลรหัสผ่านนะครับข้อมูลตรงนี้นะไม่จำเป็นต้องเป็นข้อมูลจริงก็ได้นะครับเราก็อย่าลืมติ๊กนะครับที่ด้านล่างตรงนี้นะครับ2ช่องตรงนี้ด้วยนะครับแล้วก็กดสมัครสมาชิกกันให้เรียบร้อยแล้วนะครับ หรือถ้าใครนะครับที่ไม่อยากกรอกข้อมูลที่ยุ่งยากนะครับก็สามารถสมัครใช้งานนะครับด้วยบัญชี Google หรือว่า Gmail ด้านล่างตรงนี้ได้นะครับ พอเราสมัครใช้งานกันเรียบร้อยแล้วนะครับก็กดย้อนกลับมานะครับ สำหรับคนที่สมัครใช้งานด้วย Google นะครับก็ลงชื่อเข้าใช้ด้านล่างตรงนี้นะครับสำหรับคนที่กรอกข้อมูลสมัครใช้ก็ลงชื่อเข้าใช้ตรงนี้ไปนะครับ เราก็ได้เข้ามาในเว็บไซต์ kmmkth.com กันแล้วนะครับ พอเข้าไปแล้วนะครับก็จะมีประกาศนะครับแจ้งอัปเดตบริการนะครับก็จะเป็นบริการคอมเมนต์ของ Facebook นะครับที่เขาอัปเดตอยู่นะครับยังใช้ไม่ได้นะครับบริการอื่นใช้ได้ปกตินะครับ ก็กดปิดไปนะครับ พอเข้ามาแล้วก็มาดูที่ด้านบนตรงนี้เลยนะครับก็จะมีหลากหลายแพลตฟอร์มให้เราเลือกใช้บริการนะครับ อาจจะมีตั้งแต่ Facebook นะครับ Instagram TikTok YouTube แล้วก็แพลตฟอร์มอื่นๆนะครับ ในส่วนวันนี้นะครับเราจะมาใช้ในส่วนของแพลตฟอร์ม Facebook นะครับก็คลิกเข้าไปเลยนะครับแล้วก็มาดูที่หมวดหมู่นะครับ เอานี้นะเราจะเพิ่มถูกใจนะครับคุณผู้ชมก็เริ่มมาเป็นที่บริการ แนะนำรวดเร็วตรงนี้เลยนะครับ เราก็มาดูที่บริการกันต่อเลยนะครับในบริการตรงนี้นะครับก็จะมีอยู่หลายบริการเลยนะครับให้เราเลือกใช้งานนะครับก็จะมี rate ราคานะครับแล้วก็ความเร็วของบริการนะครับที่แตกต่างกันไปนะครับคุณผู้ชมก็เลือกได้เลยนะครับว่าคุณผู้ชมจะเลือกใช้เป็นบริการตัวไหนนะครับ ผมก็จะเลือกเป็นบริการตัวแรกตรงนี้เลยนะครับ พอเราเลือกบริการกันเรียบร้อยด้านล่างตรงนี้นะครับก็จะเป็นคำอธิบายของบริการนะครับที่เราเลือกมานะครับ ต่อมาในส่วนของลิงก์นะครับก็ให้คุณผู้ชมนะครับกลับไปที่ Facebook นะครับ เราก็มาที่โพสต์นะครับที่เราต้องการจะเพิ่มยอดไลค์กันเลยนะครับแล้วก็คัดลอกลิงก์ของโพสต์นะครับด้านบนตรงนี้นะครับ แล้วนำมาวางนะครับ ในส่วนปริมาณนะครับคุณผู้ชมต้องการจะเพิ่มยอดไลค์เท่าไหร่นะครับก็มาใส่ที่ช่องนี้นะครับ ผมจะใส่ไปที่100นะครับพอเราใส่ไปเรียบร้อยกันแล้วนะครับค่าบริการนะครับเขาจะคำนวณมาให้เราแล้วนะครับ คุณผู้ชมก็แค่กดสั่งซื้อไปนะครับ กดสั่งซื้อก็เรียบร้อยนะครับจะขึ้นแบบนี้นะครับระบบได้รับคำสั่งซื้อของคุณแล้วนะครับ ต่อมานะครับก็ให้คุณผู้ชมนะครับมาดูที่หน้าประวัติการสั่งซื้อนะครับ ในหน้านี้นะครับก็จะมีเลขออเดอร์นะครับที่เราได้ทำการสั่งซื้อกันไปนะครับ ส่วนตรงนี้นะครับก็จะเป็นบริการที่เราเลือกมานะครับแล้วก็จะเป็นลิงก์นะครับของโพสต์ที่เราใส่เข้ามานะครับ ตรงนี้ก็แนะนำให้คลิกเข้าไปเพื่อเช็คลิงก์ที่ตัวเองใส่มาดูด้วยนะครับว่าถูกต้องหรือเปล่านะครับเพราะว่าถ้าคุณผู้ชมใส่ลิงก์มาไม่ถูกต้องนะครับยอดไลค์จะไม่เพิ่มขึ้นนะครับ ต่อมาก็จะเป็นวันเวลานะครับที่เรากดสั่งซื้อนะครับแล้วก็จะเป็น สถานะนะครับของเว็บไซต์นะครับตอนนี้ขึ้นว่าเราดำเนินการนะครับ ในระหว่างที่เรารอเว็บไซต์ดำเนินการนะครับสำหรับคุณผู้ชมท่านใดที่ได้เข้ามาใช้งานเว็บไซต์กันแล้วนะครับ เรามียอดจำนวนเงินนะครับในเว็บไม่เพียงพอนะครับหรือว่าเพิ่งเข้ามาใช้งานกันใหม่นะครับและยังไม่เคยเติมเงินนะครับก็ให้คุณผู้ชมนะครับกดมาที่เมนูเติมเงินตรงนี้เลยนะครับ ในเมนูเติมเงินนะครับก็จะมีเราเลือกหลายช่องทางเลยนะครับช่องทางแรกจะเป็นการสแกน QR Code ทุกธนาคารนะครับ ก็แค่มาใส่ยอดเงินนะครับที่เราต้องการจะเติมด้านล่างตรงนี้ได้เลยนะครับ แล้วก็กดเติมเงินนะครับ เขาก็จะมี QR Code นะครับขึ้นมาให้เราสแกนกันแล้วนะครับ ต่อมานะครับช่องทางที่2นะครับ ก็จะเป็นการโอนเงินแนบสลิปทุกธนาคารนะครับตรงนี้ก็คัดลอกเลขบัญชีตรงนี้ได้เลยนะครับ แล้วก็พอทำรายการเรียบร้อยนำสลิปมาแนบแล้วกดยืนยันนะครับ ต่อมานะครับก็จะเป็นช่องทางชิวเพย์นะครับในช่องทางนี้นะครับก็สามารถใช้ได้หลายช่องทางเลยนะครับ อาจจะมีเป็นการสแกน QR Code นะครับ True Money Wallet แล้วก็ธนาคารต่างๆนะครับรวมถึงตู้บุญเติมนะครับก็สามารถใช้ได้นะครับ ต่อมานะครับจะเป็นอังเปา Wallet นะครับแล้วก็คริปโตนะครับ อะไรในทุกช่องทางนะครับเขาจะมีคำแนะนำนะครับในการเติมเงินด้านบนตรงนี้นะครับก่อนที่จะเติมเงินนะครับก็อ่านคำแนะนำกันไว้ด้วยนะครับ ต่อมานะครับเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับผมก็จะพาคุณผู้ชมนะครับกลับไปที่ Facebook กันเลยนะครับ ตอนนี้นะครับยอดไลค์นะมีอยู่ที่73ไลค์นะครับผมจะลองกด refresh หน้าจอนะครับดูว่ายอดไลค์เพิ่มขึ้นมาแล้วหรือยังนะครับ ตอนนี้ครับยอดไลค์ของเราเนี่ยก็ได้ขึ้นมาเป็นที่เรียบร้อยกันแล้วนะครับก็ขึ้นมาถึง173ไลค์กันแล้วนะครับก็ถือว่าขึ้นมาเร็วมากๆเลยนะครับเราก็ได้สั่งซื้อไปแป๊บเดียวเองครับเราก็แทบไม่ต้องรอกันเลยนะครับก็ขึ้นมาแล้วนะครับก็ถือว่าเป็นบริการที่ดีแล้วก็รวดเร็วมากๆนะครับ พอยอดขึ้นกันเรียบร้อยแล้วนะครับก็ให้กลับมาที่เว็บไซต์เลยนะครับ สำหรับคุณผู้ชมนะครับที่อยากจะแนะนำนะให้เพื่อนๆได้เข้ามาใช้งานในเว็บไซต์นะครับคุณผู้ชมนะครับก็กดมาที่เมนูแนะนำเพื่อนตรงนี้เลยนะครับ แล้วก็มาคัดลอกลิงก์ตรงนี้ได้เลยนะครับแล้วก็แชร์กับเพื่อนๆหรือว่าคนรู้จักได้เลยนะครับโดยที่ให้เพื่อนๆหรือว่าคนรู้จักนะได้เข้ามาใช้งานเว็บไซต์เนี่ยผ่านลิงก์ที่คุณผู้ชมแชร์ให้ตรงนี้คุณผู้ชมก็จะได้อัตราค่าคอมมิชชั่นนับถึง 5% กันด้วยนะครับ หรือว่าค่าแนะนำนั่นเองนะครับ ต่อมานะครับหากว่าคุณผู้ชมท่านใดนะที่ได้เข้ามาใช้งานกันแล้วนะครับและเกิดมีปัญหาในการใช้งานหรือว่ายอดไม่ขึ้นนะครับ ก็ให้คุณผู้ชมนะครับกดกลับมาที่หน้าคำสั่งซื้อใหม่ตรงนี้นะครับ เราก็มาที่เมนูติดต่อแอดมินนะครับก็จะมีเราเลือกติดต่อแอดมิน2ช่องทางนะครับอาจจะมีเป็นตัวช่วยเหลือแล้วก็ช่องทางไลน์นะครับตรงนี้ถ้าเกิดว่าติดปัญหาหรือว่ามีปัญหาอะไรนะครับก็เลือกติดต่อแอดมินกันไปได้เลยนะครับ และสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็มีข้อมูลมาบอกกับคุณผู้ชมเพียงเท่านี้นะครับสำหรับคุณผู้ชมท่านใดนะครับที่สนใจจะใช้งานเว็บไซต์นะครับ ผมก็ได้แปะลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้แล้วนะครับก็สามารถเข้ามาใช้งานกันได้นะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับก็ต้องขอลาคุณผู้ชมทุกท่านกันไปก่อนนะครับสวัสดีครับ